สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึงนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับตัว Official Teaser
ครับ
อ่า
นะครับผมกับเป็นซีรีส์นะซีรีส์เรื่องใหม่นะ
อืมอืม
ซึ่งก็เพิ่งจะทราบข่าวไม่นานเอง จริงๆ แต่จริงๆเขาก็จะมีข่าวพักหนึ่งแล้วแหละ
ใช่
ครับ
ก็นำโดยนักแสดง สอง คนหลักก็คือน้องหยิ่นแล้วก็น้องวอร์เป็นคู่ที่โด่งดังมาก
อืม ครับ อืม
อืม
แล้วก็เราเราก็ทำ reaction ไปแล้ว
ครับ
จากกรรุ่นพี่ซึ่งต้องบอกว่าเคมีคู่นี้คือ
ครับผม
ดี
ดี
อืมดี
มาก
มากจริงๆแล้วก็
มากรวมถึงการแสดงด้วยอืม
จริงดีแล้วคือตอนกลรักอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าเยอะใช่ไหมเพราะว่าตอนเวอร์เต็มเขาจะทำออกมาก็น่าช่วงปลายปีอีกทีนึง
อืมอืม ใช่
ใช่ครับ
แต่คือตอนที่ดูไปแล้วคือมันก็แบบไม่เยอะมากจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเราก็แบบอยากเห็นฝีมือการแสดงของทั้งสองคนมากกว่านี้นะ
แบบเต็มๆ แบบเนื้อเรื่องที่
เออ
story ที่ยาวขึ้นอะไรอย่างนี้อืม
เออซึ่งอันนี้ก็มีมาแล้วนะผมกับตัว teaser ของเรื่องครั้งหนึ่งที่รักหรือว่า The Best Story นั่นเองซึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตัว teaser จะเป็นยังไงนะครับผม
อุ้ยเป็นแบบโซนี่นะ
โอ้ยเป็นเทป
ลูกี้ไทยแลนด์
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ
โอ้ย้อนมาอีกแล้วเหรอ
เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ดิว
ดิว
ถ้ามึงอยากรู้อะว่าไอดิวมันชอบเฟิร์นไหมอะ
อืม
มึงก็ไปบอกชอบไอดิวเลยดิ
และฉันเป็นคนที่
อ๋อ
เอาเพลงมุมเพกาวใช้ด้วย
ประทับ ใจ เธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอกค่ะ
เอ้า
อ้าว
มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ
เออ เราเป็นเพื่อนกันไง
แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป
ตรงตามเพลงเป๊ะ
มองเธอข้างเดียว
โหหล่อมากลูกเอ้ย
ก็พอแล้วไม่
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะ
แค่
หรือว่ามึงจะปล่อยให้มันไปอยู่ที่อื่น
ได้ความหวังดีแค่ได้ชมเธออยู่ตอนนี้
แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
แอบชอบเพื่อน
อืม
อืม
ก็ถือเป็นโชคชะตา
แบบกำลังจะจบ
เออ
ดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
ดีมากศุกร์ที่เก้ากรกฎาคม
อื
โอ้โห
ม ก็เป็นเรื่องของแบบการแอบชอบเพื่อนเออ
อืม
แอบรัก
ในวัยมัธยม
เออ
อืม
ปลาย
อืม
ใช่แล้วมันทำให้เราอินเพราะว่าพอย้อนไปตอนมปลายใช่ไหมแล้วแล้วช่วงที่เราเรียนมันเป็นช่วงที่เพลงมุมของเพลงกาวอ่ะ
นะฮะ อืม อ่า
อืม
กำลังโด่งดังช่วงนั้น
ใช่ช่วงนั้น
แล้วทุกคนคือร้องได้หมดไง
ครับ
แล้วคือพอแบบมาเห็นแบบนี้ปุ๊บโอ้โหอินแล้วคือเนื้อเพลงกับตัวซีรีส์รู้เลยว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันแน่นอน
อืม ใช
อ่า
่
ก็คือได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ในที่มุมนี้ก็คือเหมือนแอบชอบเพื่อนอีกคนนึง
อืม
อืม
ทางที่เพื่อนคนนั้นก็คือเหมือนแอบชอบอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อ่า
ซึ่งคนนั้นก็คือแบบน่าจะเสียใจตัวดิวปะตัวหยิ่นเล่นเป็นเล่นเป็นดิวเนาะก็น่าคือน่าจะเสียใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนผิดหวังในความรัก
ใช่ดิว อืม ครับ
แต่ตัวของวอลเองก็ได้ได้จะทำแบบ ก็คืออยากเข้าไปปลอบอะไรอย่างเงี้
อืม
ใช่
ยอยากจะเข้าไปบอกเลยแหละว่าชอบแต่ก็เหมือนไม่กล้า
ยังไม่กล้าอ่ะฮะ
จนแบบใกล้เหมือนใกล้จะเรียนจบเออ
เออก็นั่นแหละเหมือนเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่จะได้อยู่ด้วยกันก็อยู่ที่ว่าตัวละครของตัวที่น้องวอรับเนี่ย
อืม อืม
เขาจะกล้าตัดสินใจอย่างไรจะ
ตัดสินใจยังไงเออ
อืม
กล้าบอกไหมหรือจะเก็บความลับไว้ต่อไป
อืม
นะครับแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนรู้นะ
อืมรู้
อ่า
เออทีนี้แหละจะเป็นยังไง
ก็เหมือนคอย support อ่ะเอ
ถือว่า คอย support แหละเพราะว่าเพื่อนน่าจะเข้าใจแหละเพราะ moment ที่แบบเหมือนเพื่อนแอบชอบเพื่อนมันก็เป็น
อ อืม
moment ที่เอาจริงๆมันค่อนข้างลำบากใจลำบากใจเหมือนกันนะ
ใช่
อ่า
เพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งการที่ได้เห็นเพื่อนคนที่ตัวเองชอบไปแบบชอบคนอื่นอีกทีนึงมัน
อืม อืม
เออ
ก็จะแบบรู้สึกซับซ้อนเข้าไปอีกอะเนาะ
ใช่ใช่
นั่นแหละแล้วสุดท้ายแล้วตัวตัวของเอ่อน้องวอเองเนี่ยที่เล่นเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจยังไงก็ต้องมาติดตามดูกัน
อ่า อ่า
อือหือ
ใช่นะผมซึ่งเรื่องนี้ก็จะฉายในตอนแรกนะผมวันศุกร์ที่เก้ากรกฎาคมนี้นะผมเวลาสี่ทุ่มทาง
อืม
อืม
LINE TV
ครับผม
ก็เย่วันศุกร์มีเรื่องใหม่ให้ดูแล้ว
วันศุกร์ใช่
<laughs> ก็รับรองว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าดูมากเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะย้อนวัยเหมือนกันนะ
อืม เนาะ
ใช่
ทำให้เราไปรำลึกถึงความหลังตอนเรียนม.ปลายม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็น่าติดตามน่าดูเนาะนะครับผมก็อย่าลืมรับชมกันนะครับแต่นี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ
อืม
R Reaction Official Teaser นะครับผมครั้งหนึ่งที่รัก The Best Story นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ของซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
นะครับผมเจอกันตอนแรกเลยวันที่เก้าเดือนหน้านะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ